เดี๋ยวเราอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระเจ้าขาไม้ตายสุดท้ายของเราอยู่ที่ผู้ชายคนนี้ ไม้ตายสุดท้ายคือเราจะอธิษฐานและอดอาหารแล้วรอการเสด็จกลับมาของพระองค์ พระเจ้าการขับผีไม่ใช่สิ่งผิดแต่นั่นมันคือปลายเหตุถ้าต้นเหตุของเราเรายังเล่นอยู่กับการงานของเนื้อหนังเราขอประกาศสารภาพบาปกลับใจ เราขอประกาศการตายต่อตัวตนเองในฤดูกาลนี้ ขอพระองค์บอกกับพี่น้องในห้องนี้ว่าเขาต้องกลับใจเรื่องไหน ว่าหัวใจของเขายังกระจอกเรื่องไหนว่าเขายังใช้ปากที่อธิษฐานกับพระองค์นั้นนินทาใครอยู่ ใจกระจอกของเขายังสะดุดสอบอยังสะดุดพระเจ้าอยู่กับพระองค์เคลียร์และลูกขอประกาศว่าลูกไม่อนุญาต ลูกไม่อนุญาตและลูกไม่อนุญาตเมื่อลูกกล่าวอ้างไม่อนุญาตบนโลกนี้บนสวรรค์จะยินดีลูกไม่อนุญาตให้ใครสะดุดและเป็นคริสเตียนพเนจรที่นี่ พระเจ้าลูกขอพระคุณแห่งความรักและไม้กางเขนของพระองค์เทลงมาพระเจ้า เขาจะกลับใจและเขาจะมาหาพวกเราด้วยความรัก รักลูกจึงต้องตีรักลูกจึงต้องเตือนรักลูกจึงต้องสอน ไม่ปล่อยให้ลูกไปเล่นอยู่กับงูเห่าแล้วปล่อยให้มันถูกฉก ลูกประกาศว่าไม่มีใครสะดุดอีกแล้วพระเจ้าในนามเยซู เราขอประกาศการตายต่อตัวเองก่อนและรอยตะปูรอยกางเขนของพระองค์จะไม่สูญเปล่า ในนามเยซูอาเมน